สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้านะครับ ที่ผมเพิ่งสั่งซื้อมาจาก ลาซาด้า นะครับ เป็น ที่เติมยางรถยนต์นะครับ หรือว่ารถจักรยานยนต์ แบบอัตโนมัตินะครับ สำหรับท่านที่ ต้องการที่จะ เติมรถยนต์ เติมยางรถยนต์นะครับ เอาไว้ติดรถ ป้องกันเวลา ลมยางรถของเรา อ่อนนะครับ เราสามารถเติมได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ อันนี้ก็ผมเพิ่งสั่งซื้อมาเพิ่งได้ของมาวันนี้นะครับ แพ็คของมาก็ เรียบร้อยดีนะครับ ไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับ <coughs> ครับก็เป็นกล่องลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็ แพ็คมาอย่างดีนะครับ เดี๋ยวจะมาลองเปิดดู ข้างในนะครับว่าเป็นยังไง ครับนี่ใส่ ใส่ซองกันกระแทกมาอย่างดีนะครับ ภายในกล่องก็จะมี ตัวเครื่องเติมลมนะครับอันนี้เป็นแบบ เป็นแบบเข็มนะครับ วัดแรงดันลม อันนี้ก็จะมีสายมาพร้อมกับสายนะครับแล้วก็หัวเติมลม เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาพร้อม สายเสียบเข้ากับ ที่จุดบุหรี่ของรถยนต์นะครับ ที่จุดบุหรี่รถยนต์ เราเสียบเข้าแล้วก็สามารถเติมได้เลยนะครับ มีปุ่มกดนะครับ สีเหลืองๆเป็นปุ่มกดเติมลม มีติดรถไว้อุ่นใจนะครับ เผื่อเดินทางไกล เราสามารถเติมลมได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี หัวสูบลักษณะต่างๆนะครับไว้สำหรับสูบลูกฟุตบอลสูบ ที่นอนเป่าลมนี้นะครับมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งาน ก็จะเป็น เป็นคู่มือบอกลักษณะวิธีการใช้นะครับ เนี่ยละเอียดทีเดียวนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เป็นภาษา น่าจะภาษาจีนนะครับ นี่ บอกคู่มือมาอย่างละเอียดนะครับ ครับ ท่านใดสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับ สนใจมีติดรถไว้อุ่นใจเดินทางใกล้ๆปลอดภัยนะครับเช็คลมยางก่อนออกเดินทางนะครับสามารถที่จะสั่งซื้อได้ ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ซื้อกับทาง ลาซาด้า นะครับ เติมลมได้เลยนะครับก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับแบบดิจิตอล แบบเป็นแบบ มาตรวัดดิจิตอลก็มีนะครับแล้วก็แบบมาตรวัดแบบเข็มก็มีนะครับ ราคาก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ ก็ตอนผมซื้อมาก็รวมค่าจัดส่งแล้วก็ประมาณ ไม่ถึงสองร้อยนะครับรวมสมรสด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจะ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับจะมารีวิวสินค้า ดีๆที่ผมได้สั่งซื้อมาจาก ลาซาด้า ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ